สวัสดีค่ะ มีข่าวในเรือนจำมานำเสนอ เต้ย เล่าวิธีแอบเอา จดหมายน้อย ของเพื่อนออกมาถึงมือแม่ รายการโหนกระแส พูดคุยกรณีนายรณรงค์แก้วเพชรประธานมูลนิธิรงทวงคืนความยุติธรรมในสังคม พาคุณแม่ของนักโทษชายคนหนึ่งไปร้องที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ แม่ของผู้ต้องขังชายอายุ สามสิบ ปีถูกคุมขังในเรือนจำเขาบินจังหวัดราชบุรี นำหลักฐานเอกสารต่างๆเข้าร้องเรียนกับกรมสอบสวนคดีพิเศษ ในรายการมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นชื่อ เต้ย เป็นอดีตนักโทษที่ออกมาแล้วมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวยกพวกตีกันในเรื่องนั้นมีที่มาอย่างไร เต้ยเล่าว่าตนเพิ่งย้ายเข้าไปไม่กี่วันก่อนเกิดเรื่องเป็นคนภาคกลาง ถึงแม้ยังไม่ได้เข้าร่วมกับพวกบ้านภาคกลางแต่เลือดเรามันภาคกลางปัญหาเกิดจากยาเมา เป็นยารักษาอาการจิตวิทยชนิดหนึ่งกินแล้วจะมีอาการเคลิ้มเคลิ้มเมาเมาหลอนหลอนเวลาที่ได้ยามาในแต่วันก็จะแอบเก็บสะสมไว้เป็นของมีราคาในคุก ซึ่งบอม เจ้าของเพจ ขี้คุกเขียนรูป เล่าว่าจริง ตอนที่ตนติดอยู่ในเรือนจำตนชอบกินยาตัวนี้มาก เป็นสิ่งเดียวในเรือนจำที่จะทำให้เราลืมเรื่องต่างๆได้ลืมเรื่องโทษลืมความเครียด โดยเต้ยเล่าว่าเบิร์ตมาตินคนของบ้านสุราษฎร์อยากได้ยาเมาตัวนี้มาขอจากทีลูกชายของคุณแม่แต่ทีเขาบอกว่า เขาไม่ได้ขายเขาไม่มีให้บ้านภาคใต้ก็เลยพาพวกมา เพราะเขามีกันเยอะกว่าส่วนแกนนำบ้านภาคกลางก็คือทีลูกชายของคุณแม่นี่เองตอนที่ผู้คุมเข้ามาระงับเหตุ ก็เรียกได้ว่าโดนกระทืบกันทั่วหน้าแม้แต่ตนที่เพิ่งเข้าไปอยู่ก็โดนด้วย เต้ยบอกอีกว่า ตอนที่โดนผู้คุมทำร้ายรอบนั้นเรียกได้ว่าโดนหนักจนอ้วกมีบางคนโดนตีจนแขนหักส่วนทีลูกชายของแม่โดนจับแยกขังเดี่ยว ตอนที่แม่เข้าไปเยี่ยมลูกหลังเกิดเลือดเกลื่อนคุณแม่เล่าว่าทีลูกชายอยู่ในเรือนจำเขาบินแดนสี่เรียกกันว่า แดนซูเปอร์แม็กซ์ถูกคุมขังพิเศษจากเดิมที่ถูกคุมขังในแดนสามสาเหตุที่ถูกย้ายแดน เพราะไปมีเรื่องจลาจลในเรือนจำเป็นการยกพวกตีกันระหว่างสองบ้านคือบ้านภาคกลางกับบ้านภาคใต้ ตอนที่ผู้คุมเข้ามาแยกก็ถูกใช้ไม้กระบองตีกระทืบด้วยรองเท้าคอมแบทเตะหน้าเตะปาก ขอให้แม่ช่วยทำเรื่องร้องเรียนให้ด้วยเพราะกลัวว่าจะไม่รอด ตอนที่โดนทำร้ายคิดว่าจะไม่ได้เห็นหน้าแม่อีกแล้ว แต่หลังจากทำเอกสารมอบอำนาจส่งเข้าไปให้ลูกชายเซ็นกลับออกมา กลับได้เป็นเศษกระดาษตอบกลับมาจากในเรือนจำแทนว่า ผู้ต้องขังไม่มีการมอบอำนาจแต่พี่สาวของทีไม่ยอมยังคงเดินหน้าต่อ จนได้เอกสารมอบอำนาจมาในรอบที่สองที่ทำเรื่อง ส่วนเต้ยเล่าอีกว่าในวันที่ตนกำลังจะพ้นโทษ ที่แอบไปหาเศษกระดาษเขียนเป็นจดหมายน้อยแล้วแอบม้วนกระดาษให้เล็กที่สุด เย็บติดกับกางเกงในของตัวเองแล้วแอบสลับกางเกงในกับเต้ยเพื่อให้ใส่กางเกงในที่มีจดหมายเย็บติดกลับออกมา เรื่องนี้สำคัญมากเพราะถ้าเขาค้นเจอว่าแอบเอาจดหมายออกมาคนที่กำลังจะพ้นโทษต้องโดนด้วยแล้วคนข้างในก็จะโดนด้วย แล้ววันที่เบิร์ตจะพ้นโทษมีการประสานให้คุณแม่และพี่สาวของทีมารอรับเต้ยออกมา แต่ทางเรือนจำเหมือนกับพยายามป้องกันไม่ให้สองฝ่ายได้เจอกันด้วยการปล่อยให้แม่รออยู่หน้าเรือนจำทั้งวันส่วนเต้ยนั้น ผู้คุมพาขึ้นรถส่วนตัวออกมาจากในเรือนจำไม่ได้เดินออกมาเองตามปกติ เต้ยต้องแอบแงะจดหมายออกจากกางเกงในแล้วเอาเบอร์โทรศัพท์ที่เขียนมาโทรติดต่อหาแม่กับพี่สาวของทีจนเจอ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ